สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเต็ม จากเดิมผ่อน เก้าพัน แล้วมีส่วนลดให้ท้ายปีนะครับจาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ลดกันไป สามหมื่น เหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ลดลงไป หนึ่งพัน บาทเลยนะครับในตัวผ่อนจากผ่อน เก้าพัน เหลือ แปดพัน แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ช่วยเหลือฉุกเฉินสามปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีขับฟรีเก้าสิบวันนะมีให้ครบเลยรับประกันเครื่องเกียร์สามปีด้วยนี่รถอันดับที่หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับปีจดนะครับเดี๋ยวเรามา
Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับผมสมบัติอยู่ที่ KR Smart Car สาขาราชบุรีตอนเดียว สองจุดแปด คอกซิ่งเพลาลอยล้อแม็กสิบแปดคู่หน้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ท้ายคลิปเรามีลดราคา พาชม หน้าหมู หน้าดำออก สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไฟหน้าดีไซน์ใหม่กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าล้อหน้ามาด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่ สิบห้า สิบแปด ห้าก้าน ห้ารูตรงรุ่นดำปัดเงา ไฮลักซ์ สองจุดแปด ไฟเลี้ยวมุมกระจกหายไปจากรุ่นเก่า ลงมาอยู่ที่ แก้มหรือบังโคลนแต่ยังคงให้ระบบปรับไฟฟ้าเหมือนเดิม ภายใน ตัวพับไฟฟ้า หายไป ได้กระจกไฟฟ้านะครับซ้ายขวาเหมือนเดิมกุญแจรีโมท ไม่ หนึ่งแสนสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร พร้อมกับระบบจอ Android แล้วก็ Apple เบาะถูกเปลี่ยนเป็นระบบเดียวกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ คือเบาะซ้ายรวม ขวาแยก สองจุดแปด Gen หนึ่ง จะเป็นเบาะสปอร์ตซ้ายขวา เกียร์แมนนวล สองจุดแปด Gen หนึ่ง ถึงปัจจุบัน ห้า เกียร์เดินหน้า คอกซิ่งซ้ายมาตรฐาน เหล็กเสริม เหล็กแซมเลด ติดมากับรถ ไม่เป็นไรไม่ผุไม่หักไม่งอไม่คว่ำไม่กลิ้ง ไม่ลงโครงเดิมสเปคสวยใส่ของได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ล้อ มาพร้อมกระทะเพลาลอย ยางมิชลิน ตัว บรรทุกเลยนะครับมิชลินตัวนี้ก็รหัส เอ็กซ์ ซี ดี สอง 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 ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า กระทะครอบเพลาลอย แล้วแต่ เอ่อคุณลูกค้าที่ ต้องการบรรทุก มีทั้ง สิบสี่ และ สิบห้า ตัวนี้ขอบ สิบห้า ผมไม่แน่ใจว่า สิบสี่ หรือ สิบห้า อันไหนบรรทุกดีกว่ากันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่ว่าตัวนี้ วางด้วยกระทะ สิบห้า นี่เลย ไม่มีก็ไม่ได้แต่ก็ก็ต้องกัน รอยเกิดจากแรงเหวี่ยง แรงกระแทก ดัดกลับไปด้านนี้ก็ไม่ได้กระบะฉีกครับ จำเป็นต้องเกี่ยว มีร่องรอย เกิดจาก อุปกรณ์เสริม ที่จำเป็น ก็คือต้อง ต้องใส่กันนะครับนะอันนี้ ถ้าดึงเข้ามา ดึงเข้ามาถ้าไม่ติด มีโอกาสฝาท้ายระเบิดนะอันนี้ มีโซ่ให้ครบ พื้นปูกระบะที่ปิดท้าย นะครับไม่ได้ใส่มา เครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี ยี่สิบ ห้า เกียร์ นะเดี๋ยวใส่ประกอบให้เรียบร้อย ปึ๊ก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 อ่ะเรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บนะยังแน่นดี ผ่านการบรรทุกมานะครับแต่ว่าเราเสริม นะครับมีการเสริมมาครบอันนี้โช้ควางไว้เพิ่ม เป็นสองคู่ แนบปั้นใหญ่ๆรับรองโดยวิศวกรจบ ผ่านด่านตรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาลอย น้ำหนักรถคอกซิ่งจบ ลง บันทึกโดยวิศวกรเรียบร้อย ภายในด้านซ้าย พนักพิงหรือว่ามือเปิดประตูตรงนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนรถแคป ตอนเดียวจะให้เบาะหนังเพื่อการบำรุงและดูแลรักษาง่าย สองจุดแปด นะครับ เจน สอง ตัวนี้ ก็จะเป็น เบาะที่เป็นเบาะแบบ สองจุดสี่ คือมองในตัวคล้ายปิดประตูนี่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์แปะตรงนี้ก็จะดูคล้ายๆกับ สองจุดสี่ เพราะว่าเจนใหม่ออกแบบมาให้เหมือนกันผิดกันที่การวางเครื่องยนต์ ที่ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ถ้าเป็นเจนหนึ่งจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ แล้วในตัวรถจะมีเก๊ะกลางเหมือนรถแคปก็จะดูง่ายนะครับถ้าไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้แปะก็ ต้องดูกันที่กำลังเครื่องยนต์เพราะว่า ดีไซน์ออกมาได้เหมือนกันจริงๆนะครับเหมือนกัน ล้อหน้านี่เราวางใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กยางขอบ สิบแปด นี่ลงให้ใหม่เลยกับ KRsmartCar นะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการรถบรรทุกแบบ สะใจนะครับที่เขาเคลมกันว่า ห้า ตันนะครับแล้วก็ลองไปบรรทุกกันดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าได้สูงสุดเท่าไหร่แต่ว่าการติดตั้งหรือว่าการเสริม อุปกรณ์เพิ่มเข้ามา ตรงมาตรฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ อ่าไม่ค่อยดังมากนะครับแต่โล่งกำลังเครื่องดี เครื่องเกียร์รับประกันยาวเลยครับสามปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับยาวสุดให้สามปีกันเลยทีเดียวแล้วก็มีเก้าสิบวันด้วยนะครับขับฟรีเก้าสิบวัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือน กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเต็ม จากเดิมผ่อน เก้าพัน แล้วมีส่วนลดให้ท้ายปีนะครับจาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ลดกันไป สามหมื่น เหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ลดลงไป หนึ่งพัน บาทเลยนะครับในตัวผ่อนจากผ่อน เก้าพัน เหลือ แปดพัน แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ช่วยเหลือฉุกเฉินสามปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีขับฟรีเก้าสิบวันนะมีให้ครบเลยรับประกันเครื่องเกียร์สามปีด้วยนี่รถอันดับที่หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับปีจดนะครับแต่เรามา ให้คศผลิตกันสองพันยี่สิบนะครับก็อยู่รถอยู่ที่เราสองปีได้เจนใหม่ปัจจุบันสองพันยี่สิบหน้าใหม่ ยี่สิบถึงยี่สิบสองตอนเดียวไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนแปลงถ้าแคปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับจากกระจังดำเนี่ยนะเป็นกระจังชุบแต่ว่าตัวตอนเดียวก็ลุยยาว สองพันยี่สิบถึงยี่สิบสองแล้วก็ ดีไซน์เครื่องยนต์ที่เป็นสองจุด ดีไซน์ตัวถังนะครับตัวถังโครงเนี่ยที่เป็น สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นี่อันมาในล็อตเดียวกันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นตามที่แจ้ง ไฟเลี้ยวมุมกระจกออปชั่นอะไรก็คือถูกตัดออกไปใน gen แรกเก๊ะกลางอะไรประมาณนี้นะครับเบาะประปอด ก็ หายไป นะครับถูก ตัดออกไปให้เป็นออปชั่นเดียวกับ สองจุดสี่ แต่ว่าได้กำลังเครื่องนะวิ่งคุ้มนะครับจาก เเสริมคอกน้ำหนักเพิ่มตัวนี้จากวิ่ง สิบสี่ ก็เหลือ สิบสาม โล สองจุดสี่ จากวิ่ง สิบห้า นะครับรถเปล่าก็เหลือ สิบสี่ โลหนีกัน หนึ่ง กิโลแต่ใน หนึ่ง กิโลนะครับเราเข้าล่องสวนเข้าทางขรุขระลูกรังวิ่งเข้าไล่การกระชุนนะครับหรือว่ากระชากเดินหน้าออกตัว แรงบิดแรงขับนะครับก็ส่งได้มากกว่านะครับหนึ่งกิโลคุ้มในการเดินทางแล้วก็ เฉลี่ยนะครับร้อยกิโลขึ้นไปถ้าได้วิ่งหลังถนนแช่เกียร์ยาวๆก็ใกล้เคียงกันมากนะครับในการสิ้นเปลือง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด แล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วก็สเปคเดียวกันก็คือ สองจุดแปด ของ ตอนเดียวกับ ตัว พี พี วี Fortuner ก็วางเครื่องสเปคเดียวกันก็เพียงแค่เซตแรงม้าอะไรให้แตกต่างกันบ้างแต่ว่าตัวบล็อกนะครับลูกสูบแหวนข้อเหวี่ยงเครื่องยนต์คือเป็นโครงสร้างเดียวกัน ระบบเกียร์นะครับแต่ว่า สองจุดแปด ในใน Fortuner ก็จะเป็นออโต้นะครับถ้า สองจุดแปด กระบะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ระบบเครื่องยนต์นี่จะ ใกล้เคียงกันนะครับ อรรถรสในการขับขี่หรือว่า แรงนะครับใกล้เคียงกับ Fortuner เลยครับเครื่องตัวเดียวกันต่างกันที่เกียร์ manual กับเกียร์ออโต้นั่นนะครับอ่ะสี่เจ็ดเก้านะครับก็เหลือสี่สี่เก้าลด สามหมื่น จากผ่อน เก้าพัน เหลือผ่อน แปดพัน แถมกันทุกอย่างจบที่ศูนย์บาทนะครับไม่ต้องถือเงินมานะครับบัตรประชาชนใบเดียวเช็คเครดิตตรวจสอบที่บ้านรับรถภายในวันเดียวจบเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปวางระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กสิบแปดกระทะผ่าแหนบโช้ค เพลา และก็การจดทะเบียนลงเข้าเล่มนะครับในมูลค่า เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทหรือว่าลูกค้าบางคนติดตั้งเบ็ดเสร็จอยู่ไม่ เป็นแสนนะครับแต่ว่าอันนี้คือศูนย์บาทนะครับก็ได้เอาไปใช้งานเลยฝากไว้ด้วยกับ Revo สองจุดแปด เทา สองพันยี่สิบ ผ่อน แปดพัน สวัสดีครับ
Audio Jungle.